แบ่งปันสั้นๆในประเด็นนี้เนาะที่เราจะเรียนรู้กันในอาหารหมู่ที่สาม เมื่อวานเราเรียนรู้เรื่องสองหมู่ไปคือหมู่แรกก็คืออะไรครับ ความจริงคาดเอว เรารู้ว่าความจริงความจริงคืออะไรความจริงคือสภาพที่แท้จริงของเราคือใคร บุตรของพระเจ้าเมื่อเรารู้ว่าเป็นบุตรของพระเจ้าเราจะมีความอายไหมจะมีความกลัวไหม ไม่ใครจะว่าเราปล่อยเขาเรารู้ว่าเราเป็นใคร ถูกไหมครับพระเยซูรู้ไหมว่าพระองค์คือพระบุตรของพระเจ้า รู้ทำไมพระองค์อดทนต่อคำประนามคนดูถูกเหยียดหยาม ถูกประนามถูกด่าถูกว่าได้เพราะพระองค์รู้ว่าพระองค์เป็นใคร ไม่ต้องให้ใครให้ใครมาพูดคนจะเชื่อไม่เชื่อฉันไม่แคร์พระองค์ไม่แคร์ ใครจะเชื่อพระเยซูว่าเป็นพระเจ้าหรือไม่เป็นพระเจ้าพระองค์ไม่สนใจแต่พระองค์รู้ว่าพระองค์เป็นใครและพระองค์ทำและรับผิดชอบในสิ่งที่พระบิดาบอกให้ทำแค่นั้นพอ ไม่จำเป็นต้องให้คนอื่นเข้าใจทั้งหมดในโลกนี้ว่าเราทำอะไร ไม่จำเป็น แค่พระเจ้าเข้าใจเรามันเพียงพอแล้วเราก็มีความสุขที่เราได้เป็นบุตรของพระเจ้าเรารู้ว่าพระเจ้ารักเราพระเจ้าเมตตาต่อเรา นะครับและอีกอันหนึ่งก็คืออะไรครับ ความรอดเป็นหมวกเหล็ก เรารู้แล้วว่าเรารอดแล้วเราไปไหนถูกไหมวันนี้ท่านรอดแล้วนะ วิญญาณท่านพร้อมไปสวรรค์แล้ว นะครับไม่ต้องกลัวบ้านเราถูกสร้างไว้บนสวรรค์แล้ว บ้านที่เป็นนิรันดร์อยู่ตรงนั้นแล้วนะ ถ้าท่านรู้ว่าความมั่นคงและบ้านท่านอยู่ตรงนั้นท่านจะไม่พยายามสะสม สิ่งของเพื่อจะสร้างบ้านในโลกแต่ท่านจะสะสมบำเหน็จเพื่อจะ ทำให้บ้านที่บนสวรรค์ น่าอยู่แล้วก็เหมือนกับความหวังท่านจะอยู่บนสวรรค์ไงท่านจะไม่รู้สึกว่าทุกข์ร้อนอะไรในโลกนี้ แม้ความกลัวจะข่มขู่ท่านแต่ท่านรู้ว่าท่านตายไปแล้วท่านไปไหน ท่านจะรู้สึกว่ามีความมั่นคงในชีวิตเมื่อท่านรู้ว่าท่านรอดแล้วบ้านนั้นอยู่บนสวรรค์ นะครับ ประการที่สามในวันนี้ที่พูด นอกจากความจริงคาดเอวใช่ไหมครับพระคัมภีร์ยังพูดอีกนะครับใน เอเฟซัสบทที่หกข้อสิบถึงสิบแปด อ่าผมจะอ่านบางข้อนะครับ อ่านต่อ จงรับยุทธภัณฑ์ทั้งชุดนะครับแล้วก็ ข้อสิบสี่บอกว่าจงยืนหยัดไว้เอาความจริงคาดเอวความจริงคือสภาพที่แท้จริงคือการเป็นบุตรของพระเจ้าจะต้องคาดเอวเราตลอดเวลานะถ้าไม่มีตรงนี้ถ้าเราไม่เชื่อเรื่องเรื่องเราเป็นบุตรของพระเจ้าท่านจะอับอายเมื่อมีคนประณามท่าน ใช่ไหมท่านจะขายหน้าท่านจะรู้สึกว่าเจ็บปวดเมื่อมีคนประณามท่านแต่วันนี้ความจริงว่าท่านเป็นบุตรของพระเจ้าคาดเอวท่านไว้แล้วปกป้องไม่ท่านอับอาย เพราะท่านรู้ว่าท่านมีศักดิ์ศรีขนาดไหน นะครับ ยุทธภัณฑ์ต่อมาคือเอาความชอบธรรมเป็นเกราะป้องกันอก ความชอบธรรมคืออะไร เป็นเกราะป้องกันหัวใจ เป็นเกราะป้องกันอกนะครับเรามาดูเรื่องความชอบธรรม ความชอบธรรมเนี่ย รากศัพท์เนี่ยนะแปลอย่างนี้ว่า ความชอบธรรมคือสิ่งที่พระเจ้าประสงค์อยากให้เราทำ ความชอบธรรมคือสิ่งที่พระเจ้าอยากให้เราทำ ในความชอบธรรมมีหลายแบบนะครับ ความชอบธรรมแบบแรกคือแบบธรรมบัญญัติ ความชอบธรรมแบบธรรมบัญญัติคือ สิ่งที่พระเจ้าอยากให้เราทำตามกฎบัญญัติครบถ้วนอย่างทุกข้อไม่พลาด เราจะชอบธรรมตามความหมายของธรรมบัญญัติได้โดยการทำตามกฎบัญญัติครบถ้วนทั้งสิบประการห้ามพลาดถึงจะเรียกว่าคนชอบธรรม ทำได้ไหม ไม่ได้ อันนี้คือความชอบธรรมแบบธรรมบัญญัติเราทำไม่ได้แต่มีคนทำได้คือพระเยซูคริสต์ใช่ไหม พระเยซูคริสต์ทำได้คนเดียวครบถ้วนทั้งสิบประการเลยพระองค์จึงถูกเรียกว่าเป็นพระเจ้าแห่งความชอบธรรม พระองค์ถูกสถาปนาว่าเป็นพระบุตรของพระเจ้าและเป็นพระเจ้าแห่งความชอบธรรม นะความชอบธรรมแบบที่สองคือความชอบธรรมแบบมนุษย์แบบโลกนี้ คือการทำตามกฎเกณฑ์ที่มนุษย์กำหนด ยกตัวอย่าง ถ้าเราบอกว่าเราอยากจะเป็นคนชอบธรรมเป็นนักการเมืองที่ชอบธรรม คือคนที่เป็นนักการเมืองนั้นจะต้องทำตามกฎระเบียบของ การเป็นนักการเมืองได้ ให้มากที่สุดเนาะมันก็จะมีเกณฑ์วัดเนาะ หรือเราอยากจะเป็นนักเรียนที่ชอบธรรม ก็จะต้องทำตามกฎของโรงเรียนได้ถูกไหมครับถึงจะเรียกว่าเออเป็นคนที่มีมาตรฐานชอบธรรมนะ อันนี้คือการชอบธรรมแบบโลกนี้ความชอบธรรมแบบโลกเราจะไม่พูดถึงมากนัก แต่ความชอบธรรมแบบที่สาม คือความชอบธรรม ในแบบพระเจ้าแบบพันธสัญญาใหม่ นะครับ คืออะไร คือความชอบธรรมที่เราไม่ได้ ได้รับจากความพยายามของเรา แต่เราได้รับผ่านพระเยซู ตรงนี้สำคัญมาก เราไม่ใช่คนชอบธรรมด้วยความสามารถที่จะทำตามศาสนาเพราะเราทำไม่ได้ เมื่อเราเป็นคนชอบธรรมไม่ได้เราจึงต้องถูกสาปแช่ง และตกนรกเพราะเราทำตามกฎธรรมบัญญัติไม่ได้ แต่เราไม่ถูกสาปแช่งเพราะอะไรเพราะว่าเราเอาคนที่ชอบธรรมที่ทำตามกฎบัญญัติได้มาอยู่ในชีวิตของเราคือพระเยซูคริสต์ เมื่อเรารวมร่างกับพระเยซูแม้เราสกปรก เสื้อผ้าเราแปดเปื้อน นั่นคือความสกปรก เมื่อเรารวมร่างกับพระเยซูคือให้พระเยซูเข้ามาสถิตในเราความชอบธรรมของพระเยซูเป็นเหมือนเสื้อคลุมสีขาว มาปกคลุมชีวิตของเรา ปกปิดความสกปรกความไม่ชอบธรรมของเราทั้งหมด พี่น้องเห็นภาพไหม เคยเห็นเสื้อกลาวของหมอไหมตามละครตามหนังเสื้อสีขาวอ่ะ เสื้อคลุมสีขาวจะปกคลุมเสื้อที่เปื้อน ขี้ดินของเรา ปกปิดไว้ หมายความว่าไง การที่เราชอบธรรมเพราะเรารับเอาพระเยซูเข้ามาและพระเยซูก็เอาความชอบธรรมของพระองค์เข้ามาปกคลุมร่างกายของเรา ร่างกายที่สกปรกแปดเปื้อนไปด้วยบาปจึงถูกปกปิดด้วยความชอบธรรมของพระเยซูคริสต์ และพระองค์จึงนับว่าเราเป็นคนชอบธรรมทั้งนั้นที่เราก็มีความบกพร่องใช่ไหม และบนความชอบธรรมนี้แหละ เราจึงไม่ถูกสาปแช่ง นะฮะ นี่คือความชอบธรรมในแบบพระเยซูคริสต์ที่เราได้รับแล้ว เราจะได้รับผ่านทางพระเยซูเท่านั้นเมื่อเราเชื่อในสิ่งนี้ นะครับ ดังนั้นความชอบธรรมในสิ่งนี้จะเกิดขึ้นเมื่อเราเชื่อฟัง และยอมรับพระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้า นะครับ นี่คือความชอบธรรม นะ โรมบทที่สามข้อที่สิบ โรมบทที่สามข้อที่สิบ พระคัมภีร์บอกว่า ตามที่พระคัมภีร์มีเขียนไว้ว่าไม่มีผู้ใดเป็นคนชอบธรรมสักคนเดียวไม่มีเลย พระคัมภีร์บอกไม่มีใครชอบธรรมเลยนะตามบทบัญญัติด้วยความสามารถ นะครับแต่ถ้าเรามาอ่านข้อสิบเก้า บอกว่าเรา รู้แล้วว่าธรรมบัญญัติทุกข้อที่ได้กล่าวนั้นก็กล่าวแก่พวกที่อยู่ใต้ธรรมบัญญัติ เพื่อปิดปากทุกคนและให้โลกทั้งหมดอยู่ใต้การพิพากษาของพระเจ้า เพราะว่าในสายพระเนตรของพระเจ้าไม่มีใครถูกชำระให้ชอบธรรมได้โดยการประพฤติตามธรรมบัญญัติเพราะว่าธรรมบัญญัตินั้นทำให้เรารู้จักบาป ธรรมบัญญัติหรือกฎศาสนาเป็นเหมือนเครื่องฉายเอ็กซเรย์ ใครเคยใครเคยเข้าเครื่องเอ็กซเรย์บ้าง ฟิล์มเอ็กซเรย์จะบอกว่าเรามีมะเร็งมีข้อบกพร่องกระดูกหักตรงไหนถูกไหมครับ ทำให้เรารู้ว่าความบกพร่องของเราอยู่ตรงไหน แต่ฟิล์มเอ็กซเรย์เครื่องเอ็กซเรย์รักษาเราให้หายจากโรคไม่ได้ ถูกไหม ต้องรักษาผ่านหมอดังนั้นธรรมบัญญัติเป็นเหมือนกระจกเป็นเหมือนเครื่องเอ็กซเรย์ที่ทำให้เรารู้ว่าเราบาปแค่ไหนก็ตามแค่นั้นเองแต่ เราถูกรักษาได้โดยพระเยซูคริสต์ นะครับข้อยี่สิบเอ็ดบอกว่าแต่เดี๋ยวนี้ ความชอบธรรมของพระเจ้านั้นปรากฏนอกเหนือธรรมบัญญัติ ความชอบธรรมดังกล่าวก็ได้รับการยืนยันจากหมวดธรรมบัญญัติและพวกผู้เผยคือความชอบธรรมของพระเจ้าซึ่งปรากฏโดยความเชื่อในพระเยซูคริสต์ แก่ทุกคนที่เชื่อโดยไม่ถือว่าเขาแตกต่างกัน นะครับ เพราะว่าทุกคนทำบาปและเสื่อมจากพระสิริของพระเจ้าแต่พระเจ้าทรงมีพระคุณให้เขาเป็นคนชอบธรรมโดยไม่คิดมูลค่า โดยที่พระเยซูทรงไถ่เขาให้พ้นบาปแล้ว ดังนั้นความชอบธรรมเนี้ย ที่เป็นของพระเยซูคริสต์ เราสามารถรับได้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับ อยู่กับว่าเราเป็นคริสเตียนที่ดีหรือไม่ดี ไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเราเชื่อฟังพระเจ้าได้มากมากหรือน้อยไม่ใช่แต่ขึ้นอยู่กับว่าเรารู้ไหมว่าความชอบธรรมเนี้ยมาผ่านทางพระเยซูคริสต์และอยู่ในเรา ถ้าเรารู้และเราเชื่อว่าเราได้รับความชอบธรรมแล้วเมื่อพระเยซูสถิตอยู่ในเราเราก็ชอบธรรมผ่านทางความเชื่อ ถูกไหมครับ ดังนั้น เมื่อเรารู้ว่าเราชอบธรรมแล้ว เมื่อเรารู้ว่าเราถูกใส่เสื้อสีขาวแล้วจะมีอาการอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้น พี่น้องรู้ไหมอาการอะไร ถ้าเรารู้ว่าเมื่อก่อนเราสกปรกและมีบาปใช่ไหม ตัวเปื้อน แต่เมื่อเราเชื่อในพระเยซูคริสต์เรารับเอาความชอบธรรมของพระเยซูคริสต์ที่เป็นเหมือนเสื้อสีขาวปกคลุมเรา เราจะมี ลักษณะใหม่อย่างหนึ่งคือ เราจะไม่อยากนั่งในที่ที่มันเปื้อนดินเปื้อนโคลนและทำให้เสื้อแห่งความชอบธรรมของพระเยซูแปดเปื้อน เพราะเรารู้ว่าไม่ใช่ความชอบธรรมของเราแต่เป็นความชอบธรรมของพระเยซู ธรรมชาติใหม่จะเกิดขึ้นคือเราจะไม่อยากที่จะเกลือกกลั้วกับบาป เราจะไม่อยากเกลือกกลั้วกับสิ่งที่สกปรก ถ้าเราเชื่อว่าวันนี้เราชอบธรรมแล้วและเรารับเอาความชอบธรรมของพระเยซูปกคลุมชีวิตของเรา และความชอบธรรมนั้นไม่ใช่ของเราแต่พระเยซูให้ฟรีๆโดยพระคุณ เมื่อมันเป็นของพระเยซูที่เราได้รับ เราจะพยายามที่จะไม่ให้มันสกปรกไหม มันเหมือนกับอะไรท่านยืมเสื้อใครสักคนที่มามีราคาแพงแล้วเอามาใส่ เคยยืมเสื้อเพื่อนไหมราคาแพง ท่านจะระมัดระวังเป็นพิเศษที่จะไม่ให้เสื้อขาดไม่ให้เสื้อนั้นเปื้อนไหม จะระมัดระวังไหม แต่ถ้าเป็นเสื้อของเราเองอ่ะ ฉันจะนั่งเปื้อนตัวไหนก็ปล่อยมันเถอะเพราะเสื้อของฉันฉันจะไม่แคร์ จะพังก็ปล่อยมัน ถ้าเป็นของเราเราจะไม่รู้สึกสนใจที่จะ ที่จะระมัดระวังไม่ให้มันแปดเปื้อนแต่ถ้าเสื้อนั้นเป็นความชอบธรรมของพระเยซูที่สวมให้กับท่าน ท่านจะระมัดระวัง การระมัดระวังและการที่ท่านไม่อยาก ทำบาปมันคือธรรมชาติใหม่ ที่ท่านตระหนักว่า ชีวิตท่านสะอาดแล้วโดยความชอบธรรมของพระเยซูท่านก็เลยไม่อยากจะไปเกลือกกลั้วกับสิ่งที่เป็นบาป สิ่งที่สกปรกอีกต่อไป แต่คนที่ รู้ว่าตัวเองชอบธรรมแล้วแต่ยังเกือกกลัวกับบาปคือคนที่ไม่เชื่อไม่เห็นคุณค่าความชอบธรรมของพระเจ้า นั้นถ้าเรารักพระเจ้าเราจะรักษา ความชอบธรรมของพระเจ้าไว้ในชีวิตของเราโดยที่จะมีอาการอย่างหนึ่งคือเราจะไม่ทำให้ตัวเองสกปรกด้วยบาปด้วยเนื้อหนัง มันเป็นลักษณะใหม่ เห็นไหมครับนี่คือธรรมชาติใหม่ ถ้าเราเชื่อบนเงื่อนไขนี้นะครับ เราจะไม่อยากเกลือกลัวกับบาปเราจะไม่อยากทำตัวเองให้บกพร่อง เราจะรู้สึกจะไม่เดินตัวจะไม่พาตัวเองเดินเข้าไปสู่ในสิ่งที่สกปรก นี่แหละคือธรรมชาติใหม่ถ้าท่านเชื่ออย่างนี้ว่าท่านชอบธรรมแล้วนะครับ นะฮะ ขอบคุณพระวิญญาณบริสุทธิ์ พระบิดาบอกว่าความชอบธรรมนี้ไม่ได้มาโดยความพยายาม เพราะมีคนพยายามแล้ว แต่ทำไม่ได้ และคนที่พยายามเขามีมาตรฐานที่สูงด้วย มัทธิวบทที่ห้าข้อยี่สิบ มัทธิวบทที่ห้าข้อยี่สิบได้บอกไว้ มัทธิวบทที่ห้าข้อยี่สิบบอกว่า เพราะเราบอกพวกท่านว่าถ้าความชอบธรรมของท่านไม่มากกว่าความชอบธรรมของพวกฟาริสี พวกท่านจะไม่มีวันเข้าสู่แผ่นดินสวรรค์ ทำไมต้องเปรียบเทียบกับฟาริสีด้วย พี่น้องรู้ไหมว่าฟาริสีเนี่ยมันเขาพยายามปฏิบัติตามธรรมบัญญัติซึ่งปฏิบัติได้มากกว่าเราอีกนะ ฟาริสีนี่เคร่งครัดมากถือว่าเป็นคนที่เอาจริงเอาจังถ้าเปรียบเทียบกับเราเราทำตามเราแข่งกับเขาไม่ได้แน่นอน แต่พระเยซูกำลังจะพูดว่าถ้าคุณความชอบธรรมของคุณไม่มากกว่าฟาริสีซึ่งเราทำไม่ได้อยู่แล้วครับเราก็ไม่รอด อ้าวพูดอย่างนี้แล้วสรุปเรารอดได้ไง เราต้องแข่งกับฟาริสีหรือเราต้องทำมากกว่าฟาริสีหรือไม่ใช่ เราทำไม่ได้มากกว่าเขาหรอกแต่เพียงแค่เรารับเอาความชอบธรรมของพระเยซูที่พระองค์ผู้เดียวเท่านั้นที่ทำตามมาตรฐานของบทบัญญัติและมีความชอบธรรมมากกว่าฟาริสีเรารับเอาความชอบธรรมของพระเยซูคริสต์มาอยู่กับเรา เราจึงเป็นคนชอบธรรมมากกว่าฟาริสีเห็นไหมครับ นี่คือความชอบธรรม แล้วก็ในกาลาเทียบทที่สองข้อยี่สิบเอ็ดนะครับ กาลาเทียบทที่สองข้อยี่สิบเอ็ด พระคัมภีร์บอกว่า ข้าพเจ้าไม่ได้ทำให้พระคุณของพระเจ้าเป็นโมฆะ ถ้าความชอบธรรมเกิดจากธรรมบัญญัติแล้ว พระคริสต์ก็สิ้นพระชนโดยเปล่าประโยชน์ พระคัมภีร์สั่งชัดเจนบอกชัดเจนว่า อย่าพยายามทำให้ตัวเองเป็นคนชอบธรรมโดยการทำตามกฎเกณฑ์ของศาสนาและธรรมบัญญัติซึ่งทำไม่ได้ เราทำได้มากกว่าคนอื่นเราก็เย่อหยิ่งแล้วก็ไปเหยียดหยามคนอื่น ถูกไหมครับ พอเราทำน้อยกว่าคนอื่นปุ๊บเราก็จะปักปำตัวเองว่าตัวเองไม่ดีไม่มีความสามารถ มันโดนทั้งขึ้นทั้งล่องอ่ะซาตานเล่นเล่นงานเราทั้งขึ้นทั้งล่อง แต่วันนี้เรารู้ว่าเราไม่ได้เป็นคนชอบธรรมได้โดยการประพฤติเลย แต่โดยพระเยซูรวมร่างกับเราแค่นั้นเอง เราต้องขอบคุณพระเจ้าที่วันนี้เราชอบธรรมแล้ว พี่น้องเรามองดูเสื้อตัวเองว่าวันนี้ท่านใส่เสื้อสีขาวแห่งความชอบธรรมเรียบร้อยแล้ว เหมือนกับ นิมิตที่เห็นเมื่อกี้ ที่วันทูได้เห็นน่ะ พระสิริ สีขาวปกคลุมเรา เราชอบธรรมแล้ว เราชอบธรรมแล้ว เราเป็นคนสะอาดแล้วนะ เราเป็นคนที่มีมาตรฐานแล้ว แต่สิ่งนั้นเป็นของพระเยซูและพระเยซูว่า รักษามันไว้ เห็นคุณค่ามัน ให้เราเห็นคุณค่าความชอบธรรมของพระเยซูโดยการที่ เราจะไม่เอาตัวเองเข้าไปนั่งในที่ที่แปดเปื้อนกับบาปเนื้อหนัง สิ่งต่างๆนี่แหละคือธรรมชาติใหม่ที่เราได้รับ นะฮะ ขอบคุณพระเจ้าที่เราเป็นคนชอบธรรมไม่ใช่โดยความสามารถของเรา แต่โดย พระเมตตาและความรักของพระเยซูคริสต์ ที่ให้กับเรา คราวนี้มีคนมาบอกท่านมีคนมากล่าวโทษท่าน เห็นไหม เรียนก็ไม่เก่งอ่านพระคัมภีร์ก็ไม่ได้ ท่องพระคัมภีร์ก็ไม่ได้ พระเจ้าใช้ไม่ได้หรอก ถ้าเรามาแคร์กับเรื่องนี้นะ เรากำลังเชื่อว่าเราอยู่ภายใต้ธรรมบัญญัติเพราะธรรมบัญญัติคือต้องทำตามกฎเกณฑ์แข่งกันใช่ไหม ใครจะว่าเราไม่จบพระคัมภีร์ใครจะว่าเราไม่รู้พระคัมภีร์เราขอบคุณพระเจ้าเรารู้ว่าเราชอบธรรมแล้วโดยพระเยซูคริสต์ เราไม่ได้เราไม่ได้เป็นคนชอบธรรม โดยการพยายามทำตามกฎศาสนา เราเท่าเทียมกันเพราะเราชอบธรรมเหมือนกัน ไม่มีใครเก่งกว่าใครครับความชอบธรรมนี้พระเจ้าให้กับเราทุกคนอย่างเท่าเทียม เมื่อเราเชื่อในองค์พระเยซู รักษามันไว้ เขาเรียกว่า หวงแหนมันไว้ และเห็นคุณค่ามัน และพี่น้องครับ ธรรมชาติใหม่ท่านจะเกิดขึ้นคือ ท่านจะไม่อยากทำบาป ไม่อยากทำบาปอีกต่อไป นี่แหละคนที่เกิดจากพระเจ้าจะไม่ทำบาป คือเขาจะไม่รักบาป เขาจะไม่เกลือโก้กับบาป คำว่าไม่ทำบาปเนี่ยมันหมายความว่าไม่รักบาป ไม่แช่อยู่กับบาป นะครับ ขอบคุณพระเจ้า นี่คือสิ่งที่อยากจะแบ่งปันในค่ำคืนวันนี้เนาะ นะก็สำคัญคือท่านชอบธรรมแล้วโดยความชอบธรรมของพระเยซูคริสต์ไม่ต้องใช้ความพยายามเพื่อจะพิสูจน์ตัวเองให้ดีกว่าคนอื่น ไม่ต้องใช้ความพยายามเพื่อจะเปรียบเทียบเพื่อจะอยู่เหนือคนอื่นเพราะ คุณค่าแห่งความชอบธรรมมันอยู่ที่ท่านแล้ว ทำในสิ่งที่พระเจ้าบอกแค่นั้น ถ้าพระเจ้าบอกให้เรียนพระคัมภีร์ก็เรียนถ้าพระเจ้าไม่ได้บอกก็ไม่เป็นไร นะฮะ นั่นหมายว่าการไปพระคริสตธรรมนะ เพราะว่าการไปพระคริสตธรรมเรียนพระคริสตธรรมก็ไม่ได้หมายว่าคุณจะดีเด่นกว่าคนอื่น แต่มันอยู่ที่ว่าคุณรู้ว่าคุณเป็นใครคุณชอบธรรมแล้ว นะครับขอบคุณพระเจ้าได้ฐานด้วยกัน พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์ สำหรับความจริงของพระเจ้า เรารู้ว่า ชีวิตเรามีค่าเพราะความชอบธรรมของพระเยซูได้ปกคลุมเราสวมทับเรา เราเป็นคนที่สะอาดแล้วเราเป็นคนที่ชอบธรรมแล้วและธรรมชาติใหม่ของพระองค์ได้ปกคลุมเรา เรามีความชอบธรรมของพระองค์ เราจะมีธรรมชาติใหม่ที่เราอยากจะที่เราจะไม่ทำบาปที่เราจะไม่อยากเกลือโก้กับบาปเราจะไม่อยากทำให้เสื้อคลุมความชอบธรรมของพระเยซูสกปรก ขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ประทานความชอบธรรมให้กับเราโดยทางความเชื่อ ไม่ใช่โดยความพยายามเพื่อเราจะไม่ต้องไปอวดกันและกัน เราขอบคุณที่พระองค์ให้เราแม้เราไม่สมควรที่จะได้รับความชอบธรรมนี้ เราเป็นคนที่โปรดปรานของพระเจ้า อย่างเท่าเทียมกัน ไม่มีใครสูงกว่าใครใครต่ำกว่าใครใครดีเลิศกว่าใครเพราะเราเป็นคนชอบธรรมเหมือนกันผ่านพระเยซูคริสต์ลูกขอบคุณพระองค์ที่พระองค์สวมศักดิ์ศรีนี้ให้กับลูก ขอบคุณพระเจ้าและลูกจะเดินด้วยความภาคภูมิใจในพระองค์ ที่ลูกเป็นคนที่ พระองค์เลือก และพระองค์ประทานความชอบธรรมให้กับลูก ลูกขอบคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์ในนามพระเยซูเอเมน ขอบคุณพระเจ้า สรรเสริญพระเจ้า มีใครอยากจะแบ่งปันในสิ่งที่พระเจ้าพูดกับท่านหรือได้รับ มีไหมครับ ฮาเลลูยา รู้หรือยังว่าตัวเองชอบธรรมแล้ว ถ้าท่านชอบธรรมแล้วถ้าท่านเชื่อจริงๆท่านจะไม่ใช้ความพยายามเพื่อพิสูจน์ตนเองนะ อย่าใช้ความพยายามเพื่อพิสูจน์ตัวเองว่าตัวเองดีกว่าคนอื่นหรือว่าเหนือคนอื่นหรือไม่ต้องพยายามทำให้ตัวเองถูกพิสูจน์ว่าเราเป็นคนที่มีมาตรฐานเพราะท่านมีมาตรฐานแล้วโดยพระเยซูคริสต์ ขอบคุณพระเยซู เราจะไม่แคร์ใครทั้งสิ้น เอเมนนะ ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า